ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับกลับมาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะหลังหวยลาวพัฒนาออกพี่น้อง ครับเป็นจังไดพี่น้องงวดนี้ ก็มีหลายอาจารย์เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับหวยลาวออกมาแล้วได้อพี่น้องเด้อเก้าสองสามเจ็ดสี่หนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปโศกไปมันพ่อแต้มดีเกมได้อพี่น้องเด้อมือนี้ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งชุดสรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ แต้มหน่อยบ่พี่น้อง หนึ่งนะครับ สี่ ครับมาเป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ สามเออสามนี่ครับ เจ็ดก็เตรียมหน่อยพี่น้องเนาะมา สามเจ็ดสี่หนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ่าตัวเด่นนะพี่น้องเนาะสามมานะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มดีใจนำเด้อพี่น้องเด้อส่วนตัวรองมาสี่นะครับ หกกับเก้าบ่มา เอาสายวิ่งสายหลุดนะพี่น้องเนาะไผโศกไผมันพ่อแต้มมาดีใจนำพี่น้องเนาะ เล่นสามมาสามนะพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งเนาะครับเนาะว่ามีอาจารย์ในได้เข้าอาจารย์ในได้หลุดนะพี่น้อง ครับ สามเจ็ดสี่หนึ่งนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพ่อแต้มมาออกไว้พี่ก่อนชื่อได้ยี่ดอก ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนหยวนนะพี่น้องเด้อ ครับเซียนหยวนนี่โอ้ นะครับ บนล่างวิ่งโดดสี่ห้ากับสี่พี่น้องเซียนหยวน มาสี่เนาะครับเนาะ หาบ่มา ครับแต่ว่าตัวเน้นหลุดเบิดเด้อพี่น้องเด้อมาเข้าตัวที่บ่เน้นนะครับเนาะ เข้าตัวกลับสามเจ็ดสาม นะครับ ตกกันพี่น้องหกสี่หนึ่งสี่มาสี่หนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่า แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะของเซียนหยวนนะครับ เอาพ่อแต้มดีแกมได้พี่น้องเด้อไผโศกไผมันเนาะครับเนาะ แตกทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าเป็นตุกกลับเปิด ครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อสวัสดิ์เห็นบ่พี่น้อง สองงวดแล้วเด้เด่นตัวเด่นโมมานะพี่น้องพ่อสวัสดิ์ถือว่าเก่งอยู่นะพี่น้องเนาะ เด่นเก้าเก้าบ่มานะพี่น้อง มาสี่เห็นบ่ครับ สี่หนึ่งนะพี่น้องเด้อเข้าตรงๆนะพี่น้องพ่อสวัสดิ์ ครับ สี่หนึ่งเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขไปมาด้วยกันพี่น้อง บ่มานำกันดีๆพี่น้องเห็นบ่ครับ ถือว่าแม่นเนาะพี่น้องเนาะแม่นต่อต่อเนื่องกันหลายงวดแล้วพี่น้อง ครับเอาไปโชคไปมันพ่อแต้มดีใจนำนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อสวัสดิ์เนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อเซียนเพ่งนะพี่น้องเนอะโอ้พ่อเซียนเพ่งพี่น้อง เบิ่งช่วยกันนะพี่น้องพ่อแต้มก็ สามกับหกวิ่งรูดสามกับหกก็มาสามนะพี่น้องเนาะ หกบ่มา โอ้สุดวินเขาคือเก่าเลยพี่น้องหนึ่ง สี่ เดี๋ยวพอผมได้จับให้นะพี่น้องเนาะ ครับสามหกสามแปดสามหนึ่งออกสามเจ็ด แต่ว่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งเขาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณอะไรนะครับเด้อพ่อเซียนเพลงเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนสกลพี่น้อง เซียนสกลบนล่างวิ่งรูดสามกับแปดมาสามพี่น้อง แปดบ่มา สามหกสามสี่สามแปดพี่น้องออกสามเจ็ดชุดวินนะพี่น้องเนื้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับ ชุดวินเข่านะพี่น้องเนาะต่อจับคู่หลุด นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณอะไรนะครับเด้อเซียนสกลเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองหานพี่น้อง โอ้เซียนหนองหานพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดสี่กับเก้าพี่น้อง มาสี่ ตัวเน้นพร้อมนะพี่น้องเด้อเก่าบ่มา สี่หนึ่งพี่น้องเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อนี่เซียนหนองหาน ครับ เห็นไหมครับมีหนึ่ง มีสาม ครับเอาไปโศกไปมันพอเตรียมดีใจน้ำพี่น้องเนาะกับเซียนหนองหานพี่น้อง ครับ เบิ่งก่อนพี่น้องบ่มีเลขสามตัว <laughs> เอาพอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองหานเนาะครับเนาะสี่หนึ่งเข้าตรงๆพี่น้อง ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศรีสะเกษ ปู่ศรีสะเกษบนล่างวิ่งรูดสามกับหกเน้นที่สามพี่น้อง มาสาม หกบ่มานะพี่น้องเนาะ ครับ สามนี่สี่ เจ็ดแปดเก้ามาแต่ว่าเจ็ดสามนะพี่น้องเด้อ เข้าตัวกลับนะพี่น้องเนาะปู่ศรีสะเกษ นะครับ เจ็ดสามสามเจ็ดนะครับ โอ้เขาหลายอาจารย์อยู่งวดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่ได้หลายนะครับเนาะปู่ศรีสะเกษนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดโอ้เน้นถือตัวคักเนาะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งเน้นที่หนึ่งมาพี่น้อง ศูนย์บ่มาพี่น้องเนาะหนึ่งสามหนึ่งสี่เข้าตัวกลับนะพี่น้อง ครับผู้ใดกลับตัวไว้ก็สิโชคมันอยู่เนาะพี่น้องเนาะปู่ศูนย์เจ็ดนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่ได้หลายปู่ศูนย์เจ็ดนะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้องเห็นบ่ครับพ่อแต้มว่าหลักสามเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมหลักสามงามคือกันเตรียมได้เว้าอยู่นะครับเนาะ ครับมาสามสามเจ็ดเด้อพี่น้องเข้าตรงๆนะพี่น้อง ครับสามเจ็ดเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาไปโชคไปมันพ่อแต้มดีใจนำนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อปู่โคราชนะครับโอ้เข้าหลายอาจารย์นะพี่น้องเนาะไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดเด้อพี่น้องโอ้เซียนขาดปัดเน้นหก หกสามแปดหนึ่ง หกกับสามมาสามเนาะพี่น้องเนาะ หกบ่มา ครับจับคู่รุดไปเนาะพี่น้อง ครับเขาตะเลกวิ่งเนาะเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปต่อที่พ่อช่างคมแล้วพ่อช่างคมมวลเขาเต็มๆนะพี่น้องเน้นถือตัวพร้อม ครับสองบ่มานะพี่น้องเนาะ สามหกสามเจ็ดสามแปดพี่น้อง ครับสามเจ็ดเข้าตรงๆนะพี่น้องเด้อพ่อช่างคมนะครับ เข้าล่างตรงๆนะพี่น้องเนาะ เอาไปโชคไปมานพ่อแต้มมาดีใจน้ำพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับเนาะเขาเกือบเบิดทุกอาจารย์พี่น้องวันนี้ ไปต่อที่ปูกูแก้วพี่น้องโอ้ปูกูแก้วพี่น้องเอ้ยหก โบมาเลยพี่น้องเนาะหลุดอีกแล้วงวดนี้แต่ว่างวดหน้าเขาเด้สองงวดแล้วพี่น้องหลุดนี่ หกสาม ครับ เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณปูหลายๆนะครับเนาะปู กูแก้วนะครับ ไปต่อครับผม อาจารย์เข็มมาลาดนะพี่น้องเด้อโอ้บนล่างเลิกเรียกติดบนล่างนะพี่น้องสี่ห้าหก ครับมาสี่นะพี่น้องเนาะ ครับแปดสี่เก้าสี่จับคู่หลุดนะพี่น้อง อ่ะพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เขมราชนะพี่น้องเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานนะพี่น้องเด้อ เซียนชัยวานพี่น้องแปดกับเก้า ไปพี่น้องทั้งอุบลนะพี่น้องเอ้ย แปดกับเก้าบ่มากตัวนะพี่น้องเนาะ มีสาม มีสี่ มีเจ็ดอยู่นะพี่น้องเด้อแต่ว่าเพีย ตัวกันเนี่ยเจ็ดสองเจ็ดสามพี่น้อง ครับเซียนชัยวานเข้าตัวกลับเนาะพี่น้องเนาะ สับส่วนเก้าสองสองเก้าเก้าสองเข้าเต็มๆเลยพี่น้องเด้อ พี่น้องทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเอาเป็นเลขล่างหลักแสนกับหลักหมื่น นะครับเข้าตัวกันนะพี่น้องเนาะ ครับเอาขอเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ไปต่อครับผม พ่อบ้านสวนพี่น้อง เข้าเต็มๆนะพี่น้องเด้อพ่อบ้านสวน ครับแต่ว่าพ่อเป็นเน้นที่เก้าเลขวิ่งพี่น้องเนาะเก้าบ่มา ก็มาเก้าสองพี่ละ <laughs> เอาสามพี่น้อง เก้าสี่เก้าเจ็ดสามเจ็ดพี่น้องตัวเน้นเข้าเต็มๆนะพี่น้องเด้อ พ่อบ้านสวนนะครับเนาะเข้าตรงๆเลยพี่น้อง ส่วนเก้าสองพี่น้อง นะเขาเตรียมวงไว้ ครับพี่น้องทั้งอุบลทั้งอำนาจเจริญเนาะครับเนาะ เอาไปโชคไปมานพ่อแต้มดีใจน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดมาไปเจ็ดตัวพี่น้องเนาะ แปดบ่มา เจ็ด สาม ครับเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามตัวเน้นพี่น้องเนาะ เข้าเจ็ดสามได้พี่น้องเด้อเข้าตัวกลับนะครับเนาะ ครับส่วนเก้าสองพี่น้องทั้งอุบลนะครับเนาะตัวกัน เก้าสองกับเข้านะพี่น้อง เอาใครกลับตัวไว้กระดิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ เอาไผโชคไผมันโอ้เข้าหลายพี่น้องเข้าหลายอาจารย์ เอาสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะพี่น้อง ครับ พ่อแต้มก็เน้นให้หกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับสาม เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสามสามเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับไปกลับตัวไว้กะสิโชคมันกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะพ่อแต้มนี่เน้นทุกอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะตอนพ่อแต้มสรุปก็สิเห็นเห็นกันอยู่เนาะพี่น้องเนาะพ่อแต้มสิเน้นให้กลับตัวไว้นำทุกอาจารย์ นะครับ เอามื้อนี้เข้าไล่อาจารย์พี่น้อง เอาไผโชคไผมานพ่อแต้มก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไว้มื้ออื่น ตามกันต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ ขอให้ทุกคนนะครับเด้อ นอนหลับฝันดีเนาะพี่น้องเนาะไผโชคไผมัน นะครับเอาไว้พ้อกับพ่อแต้มอีกมื้ออื่น ครับสำหรับคลิปนี้มื้อนี้สวัสดีครับผม